จะเก่งมากนะครับ มีนิทานมี ข้อเตือนใจเยอะเลยนะครับมีบทเรียนมีข้อเตือนใจให้ฟังเยอะเลยนะครับคนวัดคือคุณแม่วิจิตราเนาะ มีอยู่หลายช่องเลยคุณแม่วิจิตรานะครับ ตอน เช้าบางทีก็ไปตักบาตรบ้างนะครับ ไปตักบาตรบ้างพูดเรื่อง การไปวัดไปวานะครับการอาราธนาศีลมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งนิทานชาดกข้อสอนใจอะไรต่างๆนะครับมาเล่าให้ฟัง ไปดูไปทักทายคุณแม่วิจิตราได้นะครับไปทักทายได้นะครับ คุณแม่จิตตาก็มีเรื่อง เล่าอะไรมากมายเลยนะครับ มีไลฟ์สดด้วยครับมี นิทานอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับนิทานชาดก คนวัดสมชื่อคนวัดนะครับคุณแม่วิจิตรา ตอนเช้าบางทีก็เห็นไปตักบาตรไปตักบาตรอะไรกันอยู่นะครับ นั่นแหละนะครับถ้าใครยังไม่เคยไปเนาะครับไปเยี่ยมคุณแม่วิจิตราได้นะครับ ครับ โทมัสก็ยังอยู่เนาะโจมัสโจมัสยังอยู่นะครับขอบคุณเนาะทาง พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับก็ไปดูใครอยากไปเยี่ยมเนาะ ไปดูคอนเทนต์ทางสปป.ลาวก็ไปหาโจมัสกันนะครับ ทางสปป.ลาวเขามีอะไรตอนนี้เนาะ น้ำท่าฝนตกอะไรดีไหมครับปีนี้น้ำจะท่วมไหมนะครับ เขื่อนจะแตกอีกไหมอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> นั่นแหละก็ ไปเยี่ยมกันไปเยี่ยมกันครับเนาะ ข้อดีของการทำ YouTube มันก็ดีแบบนี้แหละครับดีที่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถ ไปพูดคุยกันได้หากันได้ไปเขียนนี้กัน อะไรให้ลุงแล้วจะขอบคุณเนาะโจมัดครับโจมัดขอบคุณด้วยนะครับ ไปหาทักทายกันนะครับไปทักทายกันไปมาหาสู่กัน เป็นมิตรภาพอย่างดีเลยนะครับการทำ YouTube เป็นเพื่อนๆกัน ไปมาหาสู่กันทักทายกันนะครับ นายจ้างเราคือพี่ยูนะครับเป็นบริษัทใหญ่ เราเป็นลูกจ้างเขานะครับต้องรักกันนะครับรักรักกันไว้กอดกันไว้ให้เหนียวแน่นนะครับ รักกันไว้นะครับ พี่ยูเขาจ้างเรานะครับเราก็ต้องรักกันไว้ คลิป short อย่าลืมไปทำนะครับคลิป short นะครับแต่ลุงพูดไปแล้วล่ะเมื่อวานรอบนึง ในไลฟ์สดนะครับสำคัญมากนะครับ คลิป short ทางพี่ยูเขาดันคลิป short แข่งกับ TikTok ช่วงนี้ คลิปสิบห้าวิครับสิบห้าวิเร็วคลิปหนึ่งนาทีไม่เกินหนึ่งนาทีเนาะ สิบห้าวิก็เอาไปไปเอาเพลงอยู่จากใน ในเพลงของที่พี่ยูให้มานะครับ เอาไปใส่แล้วก็ เขาจะดันนะครับเขาจะรู้สึกว่าเขาดันเพลงด้วยว่างั้นนะครับ มาทำความรู้จักกันนอนเพื่อนๆครับผมเนาะรู้จักกันไว้นี่ครับฮักแพงกันไว้ ฮักแพงกันไว้เด้อเนาะพี่น้องชาว YouTube เอ่อ นายจ้างเราคือพี่ยูนะครับเราแค่ลูกจ้างเขาเราก็ต้องรักกันไว้ มีอะไรก็แบ่งปันกันเนาะครับไม่ต้องไป มีอะไรก็แบ่งปันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับ เราจะ ได้มีรายได้จาก YouTube กันต่อไปในอนาคตนะครับถ้าเรา ไม่หยุดก้าวไม่หยุดเดินก่อนพัฒนาไปเรื่อยมันก็ถึงจุดหมายแน่นอนกันทุกคนนั่นแหละครับอย่าเพิ่งท้อก่อนนะครับ อย่าเพิ่งท้อไปสู้กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อกัน เพื่อให้บ้านเรามันน่าอยู่เนาะบ้าน YouTube น่าอยู่ มีอะไรเราก็มาปรึกษาหารือกันแลกเปลี่ยนกันข้อมูลกัน อะไรมันผิดมันถูกอะไรที่มันจะดีไปข้างหน้าเราก็มาพูดคุยกัน อะไรที่ไม่ดีมันผิดหลักเกณฑ์เขาผิดกฎชุมชนเราก็ไม่เนาะ งั้นเราก็ต้อง ทำในแต่ที่มันถูกต้องนะต้องศึกษาหาความรู้นะครับ ทำ YouTube ต้องศึกษา ไปเรื่อยๆเนาะจากผู้รู้นั่นแหละครับ จากคนที่เขาผ่านหลักเกณฑ์อะไรมาก่อนเราก็ไปถามเขาได้นะครับส่วนมากเขาจะ ให้กำลังใจเราเสมอนั่นแหละครับ เวลาไปหาใครเขาก็ต้องเขาจะไม่ไม่หวงวิชานะ เออเขาจะไม่หวงวิชาเขาจะ ให้เราตลอดเลยเขาจะพูดถึงเราตลอด แนะนำในสิ่งที่ดีนั่นแหละนะครับ อย่างครูมีนาแนะนำลุงเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับมันผิดหูผิดตาเลยครับตั้งแต่หนึ่งอาทิตย์มานี้ครับคลิปลุงรู้สึกว่าเป็นคลิปที่มีคุณภาพขึ้นนะดูแล้วไม่เบื่อนะครับ ทีนี้ก็ คิดไปย้อนหลังว่าโอ้มันเดี๋ยวตอนเย็นเขาไปฟังอีกครับโอ้ขอบคุณนะครับสโนนะครับเนาะ มีธุระอะไรก็ไปได้เลยนะครับสโนไม่ต้องมามาเฝ้ากันนะครับไปได้เลยนะครับ มีธุระปรับปังอะไรก็ไปได้เลยครับ ก็ขอบคุณนะครับตอนเย็นก็มาอีกรอบนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับมาฟังเรื่อง YouTube ตอนเย็นมันก็จะมีผู้รู้หลายท่านผู้รู้หลายท่านนะครับที่มาแบ่งปันมาพูดคุยกัน ในการก็ทำ YouTube อะไรต่างๆให้มันปังให้มันดัง ให้มีคนติดตามเยอะๆเนาะให้มันถึงจุดหมายกันทุกคนนะครับ ก็จะมีกูรูผู้รู้หลายๆท่านที่เข้ามาแบ่งปันกันนะครับ